ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม คือคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า และพระอริยสงฆ์สาวก ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เวลา 4:40 น.ของวันพฤหัสบดี ที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 การบวชเข้ามา ของพวกเราท่านทั้งหลาย ต่างกัน เป็น สามเณรบ้าง เป็นพระภิกษุบ้าง การบวชนั้น ในปัจจุบัน มีความแตกต่างกัน จากในอดีต มีความแตกต่างกัน จากสมัยพุทธกาล สมัยพุทธกาล ผู้ที่เข้ามาบวช ส่วนใหญ่บวชแล้ว ก็บวช ไปตลอดชีวิตเลย ไม่ได้บวชเพียงชั่วคราว แล้วก็ลาสิกขา กลับไปเป็นฆราวาสผู้ครองเรือนอีก ในปัจจุบัน มีความเปลี่ยนแปลงไป ส่วนใหญ่ กุลบุตร ผู้มีอายุครบแล้ว จะมาบวช เพียงชั่วคราว ไม่กี่วัน แล้วก็ลาสิกขา จนวัตถุประสงค์ของการบวชนั้นมัน เปลี่ยนไปจากอดีต ทีนี้สาระสำคัญ ของการบวชแม้จะน้อยวัน คือต้องศึกษาเล่าเรียน หลักธรรม หลักพระวินัย รวมถึง เรื่องอื่นๆ ที่เราเรียนมาแล้ว ก็นำมาสู่ภาคการปฏิบัติ เพื่อให้รู้ ตนสามารถปฏิบัติ ได้ถูกต้อง ทั้งในขณะที่เป็นพระภิกษุสมณเณร หรือต้องศึกษาลาเพศไปแล้ว ก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของศาสนา สามารถที่จะปฏิบัติ กิจต่างๆทางศาสนาได้อย่างถูกต้อง อย่างหนึ่ง คือเรื่องของศาสนพิธี ผู้ที่ผ่านการบวชแล้ว จะต้องรู้เรื่องศาสนพิธีด้วย สามารถที่ จะประกอบหรือเป็นผู้นำในการทำศาสนพิธีในงานต่างๆอันจะพึงมี เช่นการนำ ในการ บูชาพระไหว้พระ นำสวดมนต์ได้ นำกล่าวคำอาราธนาศีล อาราธนาธรรม อาราธนาพระปริตร กล่าวคำถวายสังฆทานได้ ในแบบ ต่างๆ สังฆทาน เพื่อตนเอง สังฆทาน เพื่ออุทิศ ให้กับผู้ที่ล่วงลับไป หรือเรื่องอื่นๆ จะต้องนำได้ เป็นที่น่าเสีย ดาย หลายๆคนผ่านการบวชมา แต่เวลาประกอบศาสนพิธีไม่สามารถนำได้ อันนี้ เกิดความ เสียหายอยู่ ฉะนั้นขอฝาก อาจารย์ที่ทำหน้าที่ ในการถวายความรู้กับผู้บวชใหม่ จะต้องให้ได้ในสิ่งเตียงดังที่กล่าวมาด้วย ต่อไป ใครจะลาสิกขาต้องให้จะทดสอบสิ่งดังที่กล่าวมา จะเห็นว่าเป็นเรื่อง ที่ไม่สำคัญไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องพื้นๆ ส่วนเรื่องที่เราจะต้อง ปฏิบัติในชีวิต ในการทำการงาน ในการเป็น ผู้นำครอบครัว ก็ต้องมี คุณธรรม มีธรรมะเข้าไปเป็น หลักในการปฏิบัติ บุคคลทั่วไป ฆราวาสผู้ครองเรือน อย่างน้อยๆก็ต้องมี ศีลห้า เป็นหลักในการดำเนินชีวิต เป็นผู้มีเมตตา มีกรุณาในสรรพสัตว์ทั้งหลาย ความเมตตาเกิดขึ้น ในดวงจิตดวงใจ ก็จะทำให้เกิด ความสุขต่อตนเอง ความขยันขันแข็ง ในหน้าที่การงานที่ตนรับผิดชอบ ความเป็นผู้ ซื่อสัตย์มั่นคงในคู่ครองของตนเอง ความเป็นผู้รู้จักใช้วาจา จริง วาจา ไพเราะสุภาพ และการรักษาสติ ของตน ให้ตั้งมั่น สิ่งเหล่านี้เป็น แนวทางสำหรับการดำเนินชีวิต ก็คือศีลห้าข้อนั่นแหละ มีความเมตตา กรุณาแล้ว การที่จะไปฆ่าสัตว์เบียดเบียนชีวิตของบุคคลอื่น มันก็เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ มีความขยันหมั่นเพียรประกอบกิจหน้าที่การงานที่ตนรับผิดชอบแล้ว ก็เป็นเหตุทำให้ ถึงพร้อมสมบูรณ์ ด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองเกิดขึ้น ก็ไม่ต้องไปอยากได้หรือทำโจรกรรม ถือเอาสิ่งของของบุคคลอื่นมาเป็นของตน เมื่อมีความซื่อสัตย์ในคู่ครองของตนเองแล้ว การที่จะละเมิดนอกอกนอกใจปัญหาความแตกร้าว ในครอบครัวมันก็ไม่มี เมื่อฝึกพูดจาคำจริงคำไพเราะ คำหยาบคาย คำไม่จริงมันก็ย่อม ไม่เกิดขึ้น รู้ว่าสิ่งใดทำให้ขาดสติไม่สามารถ ควบคุมตนเองได้ เช่นสุรายาเสพติดนานาชนิด ก็ไม่มาข้องแวะ กับชีวิตของเรา ทำให้สติตั้งมั่น สติสมบูรณ์ อันนี้คือหลักของศีลห้า ต้องรู้ต้องเข้าใจและถึงปฏิบัติในความเป็น ชาวพุทธ หลักธรรมคุณธรรมข้ออื่นๆ ถ้าในพรรษาก็จะมีการ สอนนักธรรม ก็จะมีรายละเอียด ขึ้นไป นี่เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้อง รู้ พุทธประวัติ ต้องรู้ทั้งที่ท่านกำหนดไว้ในหลักสูตร รวมไปถึงพุทธประวัติในเชิงลึก รู้เรื่องของพระวินัย ว่าสิ่งใด พระทำได้ ถูกต้องตามพระวินัยสิ่งใดพระทำไม่ได้ เป็นฆราวาสก็ต้องรู้ จะได้ปฏิบัติ ต่อพระภิกษุ ได้อย่างถูกต้อง หลายคนที่เป็นฆราวาส มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา มีศรัทธา อยากจะทำบุญทำกุศล ก็เข้าใจว่าบุญกุศล ก็คือการต้อง ถวายสิ่งของถวายสังฆทานพระ จึงเกิดบุญเกิดกุศล ทั้งๆที่หลักการ ทำบุญในพุทธศาสนาก็มี หลายวิธีการ อย่างธรรมดาจนไปถึงอย่างสูงสุด ส่วนใหญ่ก็ทำบุญ เบื้องต้น ระลึกนึกถึง บุญกุศล ที่จะเกิดต่อตนเอง ระลึกนึกถึงบุญกุศลที่จะอุทิศให้ผู้อื่น พอถึงวันสำคัญเช่นวันเกิด ก็อยากจะทำบุญถวายสังฆทาน แต่ไม่รู้จักคำว่าสังฆทานคืออะไร เข้าใจเพียงว่า เป็น ถังเหลืองๆมีข้าวของบรรจุอยู่ในนั้น ไปซื้อมา แล้วก็มาถวายต่อพระสงฆ์ โดยไม่รู้ว่าเวลาไหนควรจะถวายสิ่งไหนถวายเวลา เช้าถึงเที่ยง สิ่งไหนถวายนอกเวลาไม่รู้ ไม่รู้เพราะว่าไม่ศึกษา มาถวายพระ พระเราก็ไม่บอกไม่สอนเขาถวายก็ รับ สิ่งของบางชนิด ถวายได้ อารุณแล้วจนถึงเที่ยงวัน พอเลยเที่ยงวันแล้วไปรับไม่ได้ เช่นพวกข้าวปลาอาหาร ของกิน ของฉัน ของบางชนิด รับได้ในตอนเลย เวลาเที่ยงไปแล้วอะไรเหล่านี้เพราะไม่รู้เพราะไม่ศึกษา แล้วคำว่าสังฆทานก็ไม่ได้หมายความว่าถังเหลืองๆที่เขาวาง ขายวางจำหน่าย อันนี้เราก็ต้องรู้ต้องศึกษาในฐานะชาวพุทธ โอ้มีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ความไม่ถูกมันกลายเป็นความถูกในสังคม ฉะนั้นพระจะต้อง บอกกล่าวต้องอธิบายต้องสอนให้เข้าใจ พระที่ได้รับมอบหมาย ให้เป็นอาจารย์สอน สอนจบถึงไหนกันแล้วนะ อันนี้ก็ฝากพิจารณา เพื่อให้เกิดประโยชน์ ต่อผู้ เป็น พระภิกษุ สามเณร เป็นประโยชน์ต่อ เมื่อสึกขาลาเพศไปแล้ว จึงฝากให้เป็นข้อพิจารณา เมื่อเห็นว่า ยังขาดตกบกพร่อง ก็จะได้รีบเติมเต็มซะให้เรียบร้อย เพื่อประโยชน์ สืบต่อไป